นี่ครับ หนูนา รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยสั่น ข้างละงำสดๆเลยนี่เขียง จะหน้าด้วย มาครับผมสวัสดีครับ วันนี้พาไปหาของป่าครับผมอยู่ที่ตลาดบายพาสสกลนคร เดี๋ยวไปดูซิจะมีจักจั่นมีจิ้งหรีดมีกิ๊กกุ่งไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยที่มันจะมีไหม มันจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวจะพาไปชมตลาดบายพาสสกลนครครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าออกจากอำเภอวังสามหมอสู่สกลนครครับผมกำลังเดินทางเส้นทาง สวยมากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้แห้งแล้งนิดนึงครับผมเพราะว่าจะเข้าหน้าแล้งแล้ว ภูเขาก็ โอ้โห มองเห็นถึงโขดหินเลยนะครับผมภูเขา โอเคครับเจอกันตลาดบายพาสครับผมช่วงนี้กำลังเดินทาง ครับผมเส้นทาง ว้าว โอเคครับ ถึงแล้วสี่แยกพังโคน นี่แต่ยังไม่ถึงสี่แยกบายพาสนะ ตอนนี้หิวข้าวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวหาร้านข้าวกินก่อน ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ สี่แยกพังโคนถึงแล้ว ถึงแล้วสกลนคร อีกประมาณ20 กิโลเมตรถึงที่หมาย โอ้ทุกคนดูสิร้านเนื้ออย่างเยอะเลย สื่อไปโจสบว่าแบบว่ามันร้านขายปิ้งไก่เลยครับนี่ขายเนื้อล้วนๆเลยปิ้งไก่ก็มีเขื่อน แต่ว่าสิเป็นเน้นทั้งเนื้อมากกว่าครับผม โคยังคำเหมือนเพิ่นว่า ถึงแล้วตลาดสกลนคร
นี่หมูค่ะอันนี้เนื้อค่ะ
เอาแมงกินนู่นนะครับ2 จาน ตัวใหญ่มากเลยแจ่มเบียร์มาเลี้ยง
โลละ250 ค่ะเอากี่จาน
ไข่มดแดง ครับอาจารย์นะครับ
เลือกได้นะคะไหม
ได้มาแล้วครับผม
หนึ่ง
หนูหน้าตัวใหญ่ครับ แมงกินูนตัวใหญ่แจ่มเบียร์มาเลี้ยง สุดยอดเลยโว้ดักแด่
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ไอเดือไหมตัวใหญ่มาก ตลาดแบบกว้างมากครับผม
อ๋อยังห่วงเลขอยู่ โอ้จำนี้ละ
โอ้ปลาย่างเอฟเลย ตัวย่างใหญ่อะ โอ้ของเยอะมากเลย ซับไปพร้อม สดๆทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้เนื้อ งัวโคขุนมาทันเพิ่นว่า โอ้ แมงจีนูนใหญ่ จานละ80บ่ครับนี่ โอ้ไข่มดแดงสดๆเลย เดี๋ยวกลับมาจังสิมาซื้อเพิ่น กับเนื้อย่างเลาะเพิ่นก่อนครับ โอ้หนูตัวเอฟเลยทอฝ่ามือเลย สองตัวเลยกับหอยสด
โอ้ยยกจานละ100
ๆนี่ครับ หนูนา รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยว่าซั่น เอาแม่เอาตัวนี้ละ
อันนั้น250
250บ่ครับ
ขาย3ก็ 25ตัวนั้นละ200
ตัวนี้ สุดๆเลย นี่ไข่มดแดงพร้อม นี่ครับบรรยากาศตลาดแบบใหญ่มาก ปลาอีหยังนี่ครับ
อันนั้นปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนกับเขียดแห้ง
อันนี้จานเท่าไหร่ครับนี่
อันนั้นจานละ100จ้ะ
จานละ100บ่
ค่ะเขาพูดเอาได้จ้ะแมงกินูนพูดจ้ะ
อันนี้ผักขี้เหล็ก เขียดจอย หอยเดือ อู้กำลังไต่เลยสดๆ
โอ้อันเจ้าพ่อใส่แล้วพี่ จ้า อุ้ยเดี๋ยวหอย หอยคางตัวเล็กจัง
ปูแมงดา โอ้มีปลาพร้อมปลาไหลก็มี โอ้แมงละงำสดๆเลยมีเขียด
2 โล
จะหน้าด้วย
2 โล 3 ขีด2 โลแล้วก็160 3 ขีดกับ8 3 24 100
โอ้ของเต็มมือเลยครับผม ได้หลายอย่างมากเลย ตลาดเทศบาลสกลนครครับผมเมื่อนี้ ถ่ายหลายบ่ได้ครับคนมันหลายยันติดลิขสิทธิ์เขาเจ้า ก็เลยได้ถ่ายซ้ำยางครับผม แต่ว่าคนเยอะมากเลยวันนี้ ตลาดเทศบาลสกลนคร แดดมากเลย เดี๋ยวของไว้รถกันเต็มมือเลยพี่น้อง โหเยอะมากเลย เดินทางกลับบ้านครับ หน่อยๆครับผมลงพอได้เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้โห เยอะมากเลย คนมา มันเป็นตลาดว่า ตลาดคล้ายๆตลาดป่า ตลาดหยังครับ ของป่าหยังมันหลายอะ ต้องเอาของสดไปไว้ในรถด้วยนี่ แดดปานนี้ไหม้แท้นะ บอกเลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถกันจะเข้า ฮ้อนแดดมากเลยพี่น้อง สุดๆไปเลย รถสินำดากกันแล้วล่าสุด โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังกินกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม